สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่ที่พัสมนคลินิกนะคะ วันนี้พี่ชื่ออะไรคะ
หมดค่ะ
พี่มดนะคะ แล้วก็คนนี้พี่ปิ่นนะคะ
ปิ่น
วันนี้มาดูอาการเสริมหน้าอกไป6 เดือนแล้วนี่ เดี๋ยวคนแรกก่อนเลยนะคะ พี่มดเสริมไปเท่าไหร่นะคะ
450
450โหใหญ่มากๆเลย อันนี้เสริมไปนาน6 เดือนแล้วชีวิตเป็นไงบ้างคะ
ชีวิตดีมาก happy มากเลยค่ะ
ได้ข่าวว่างานเพียบเลยใช่ไหมงานเข้าเยอะมาก
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เดี๋ยวเรามาดูที่คุณปิ่นคุณปิ่นเสริมไปเท่าไหร่คะ
375ค่ะ
375โอ้ยเดินชัดสวยมากทรงสวยมากเลยค่ะอันนี้เรา ชอบไหมทรงที่คุณหมอให้ชอบ
ชอบค่ะใส่เสื้อผ้าคือสวยมากค่ะ
รู้สึกมั่นใจมากขึ้นใช่ไหมเดี๋ยวเรามาเล่ากันก่อนดีกว่าค่ะว่าชีวิตเราเนี่ยเป็นยังไงบ้างหลังจากเสริมหน้าอกไปแล้ว
ใช่
เปลี่ยนไปเลยค่ะจากตอนแรกที่แบบว่าธรรมดาคือมีนมอยู่แล้วแต่ว่ามีเขาเรียกอะไรมีเนื้อนมอยู่แล้วแต่ว่ามันหย่อนยานมันไม่เป็นแบบเนี้ยพอทำมาปุ๊บมันดูสวยดูใส่เสื้อผ้าสวยขึ้นคนก็ชอบเราขึ้นแล้วคนก็มองเยอะมาก
มีคนทักเยอะไหม
ทักเยอะค่ะมีแต่คนถามว่าทำที่ไหนดูธรรมชาติดูมันไม่เป็นบล็อกเหมือนที่แบบที่อื่นอะไรเงี้ยค่ะก็ถามว่าทำจากที่ไหนอะไรเงี้ยค่ะ
ตอนนั้นคุณมดเจอเราได้ยังไงคะ
คือตามน้องมาน้องทำก่อน
อ๋อ
หนูทำก่อน ทำได้ประมาณ2 อาทิตย์พี่ค่อยทำตาม
ใช่ค่ะน้องยังรักษาแผลไม่หายก็คือมาทำตามน้องเลยเห็นว่ามันโอเคแล้วปังแล้วก็คือเอาเลย
ใช่ คนถามเยอะมากคือแบบว่าคนแบบถามหนูอะแล้วมาทำที่เนี่ยเยอะมาก
ใช่ ใช่
อ๋ออันนี้มาจากจังหวัดไหนคะ
จ้า
กาญจนบุรีค่ะ
กาญจนบุรีโอ้คนกาญจนบุรีเนี่ยมาทำที่เราเยอะมากๆมากๆเลย
ใช่ใช่เขาบอกต่อๆกันในหมู่บ้านคือทำที่นี่ทางนั้นเลย ใช่ค่ะ
อืม ค่ะแล้ว ใครๆก็ทักเนาะแล้วคุณปิ่นล่ะคะ
คนทักเยอะมากคนถามว่าทำที่ไหนแล้วก็มาทำตามเยอะมากที่เนี้ยค่ะ
อืม
ตอนทำรู้สึกเจ็บไหมคะ
ที่ทำคือ
ไม่เจ็บนะ
มันไม่รู้สึกอะเพราะว่าเหมือนเรานอนไปอะแล้วเราตื่นมาคือมีนมเลยมันรู้สึกเหมือนรัดผ้าตึงๆแค่นั้นแต่ไม่ได้เจ็บแบบรถสิบล้อทับเหมือนที่พูดเนี่ยคือไม่จริงอันนี้คือ confirm ว่าไม่จริง
ตอนแรกภาพในหัวเรา
ไม่ขนาด
ไม่ขนาดนั้นค่ะ
ไม่ถึงขนาดนั้น
คือเหมือนว่าเออเราจะรู้สึกแน่นหน้าอกหายใจไม่ออกเพราะว่าเขารัดผ้าแน่นใน3 วันแรกพอวันที่สี่ขายผ้าคือปกติแล้วค่ะ
แล้วเราตอนที่เราทำอะค่ะเราดูแลตัวเองไงบ้างคะตอนนั้น
ก็ทำตามที่แพทย์แนะนำทุกอย่างห้ามอะไรก็ห้ามทำอย่างนั้นห้ามยกของหนักห้ามเดินเยอะอะไรเงี้ยค่ะคือทำตามทุกอย่าง
อืม ตอนแรกภาพในหัวเราตอนทำนมคิดว่าเป็นยังไงบ้างคะ
เจ็บมากแน่ๆ
เจ็บเออเนาะก็มันคือว่าต้องเจ็บ
ต้องเจ็บแบบเจ็บแน่ๆเพราะว่ามีคนบอกว่า
ก็เตรียมใจไว้เยอะอะ
ใช่เพราะว่าเขาบอกว่าห้ามลุกลุกไม่ได้นะเดินอะไรไม่ได้นะเข้าห้องน้ำเองไม่ได้นะอะไรเงี้ยคือจริงๆแล้วมันไม่ใช่เลย <laughs> ไม่ใช่อย่างนั้นเลยค่ะ
ก็คือตื่นขึ้นมาก็สามารถใช้ชีวิตปกติได้เลยเนาะ
ใช่ใช้ชีวิตปกติได้เลย
ค่ะที่เรานะคะใช้แบบเทคนิควางยาสลบนะคะคือไม่ต้องกลัวเลยว่าจะเจ็บนะคะคือขึ้นห้องผ่าตัดนะคะก็แบบว่าหลับสบายไปเลยค่ะ
ใช่ตื่นมามีนม
ตื่นอีกทีก็คือมีนมสวยแล
ใช่ค่ะ
้
อันนี้คือจริงเลย
ว
ค่ะสำหรับใครนะคะที่สนใจนะคะ อยากเสริมหน้าอกนะคะ ก็ทักเข้ามาทางเพจพัสมนคลินิกหรือว่า LINE แอดหรือว่าโทรเข้ามาทางสาขานครปฐมนะคะ เบอร์ 0974741111 นะคะ แล้วก็สาขาเพชรบุรีนะคะ 0974742222 นะคะ พนักงานเรายินดีนะคะ ตอบทุกคำถามแล้วก็คุณหมอก็ปรึกษาฟรีไม่มีเสียค่าใช้จ่ายนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอบคุณพี่มดแล้วก็พี่ปิมมากนะคะ ก็เดี๋ยวเราค่อยมาติดตามดูอาการพี่มดกับพี่ปิมนะคะ อีกทีนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ
บ๊ายบายค่ะสวยมากๆเลยปังมากๆค่ะพี่มดสวยมากเลยค่ะหน้าอกสวยมากเลยค่ะ
ก็ต้องมาทำแล้วค่ะ
เราอยากแนะนำไหมสำหรับใครที่แบบกำลังลังเลอยู่ว่าเอ้ยจะทำที่ไหนดี
ต้องทำเหรอ
คือ ต้องมาลองสัมผัสให้สัมผัสได้ด้วยนะผู้หญิงอะมาอยากถามมาสัมผัสเลยค่ะมาทักมาเฟซปิ่นเคมดก็ได้ค่ะเดี๋ยวแนะนำมาว่าที่นี่ดีมากปังมากรับรอง
อืม ค่ะขอบคุณนะคะ